เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้อยู่กับเกม gta San Andreas นะผมนะ ซึ่งวันนี้นะนะก็ โอเคมานะนะ ซึ่งวันนี้ก็มีมีได้มีข่าวมานะว่า ยังไงอะคือแบบว่ามีตะลุงคนหนึ่งนะผมได้ได้แบบว่ามีคนแบบว่าแบบทาง San Andreas นะผมตั้งค่าหัวของลุงมีคุณลุงคุณลุงคนหนึ่งอะแบบโดนตั้งค่าหัวถึงห้าแสนดอลลาร์นะผมหรือแบบเป็นห้าแสนดอลลาร์เลยอะ ซึ่งตีเป็นเงินไทยมันก็ได้แบบโคตรของโคตรเยอะเป็นล้านกว่าบาทเลยนะครับนะห้าแสนดอลลาร์นะ ซึ่งวันนี้นะนะผมก็ คือแบบว่าก็ต้องไปล่านะ คือแบบว่าห้าแสนดอลลาร์คือใครไม่ใครแบบ ใครไม่ล่าก็เท่ากับโง่นะนะอ้าว ซึ่งวันนี้นะผมก็จะไปล่าตาลุงคนนั้นนะผมที่มีค่าหัวมากกว่าห้าแสนดอลลาร์นะผมนะ โอเค ไปกันเลยครับผมนะ ซึ่งโอ้โหห้าแสนดอลลาร์นี่ก็ถือว่าโคตรของโคตรเยอะ คือแบบ ค่าหัวเยอะจนต้องแบบต้องขึ้นเลยเห็นปะ คือแบบค่าหัวเยอะจนขึ้นบนแผนที่นะผมว่าแบบมีจุดให้ล่าอยู่ตรงนี้นะนะนี่ โอเคครับผมเราก็มีเป้าหมายละ เอ๊ะรถผมไปไหนวะเมื่อกี้หยิบมาจอดอยู่นะ รู้สึกว่าจะหายไปแล้วไม่เป็นไรครับผม ฟึบมาแบบฟิตร่างกายพร้อมอย่างดีครับผมคือแบบ เตรียมมาล่าแบบลุงคือแบบอื้อหือค่าค่าหัวเป็นแสนนะใครจะไม่ใครจะแบบ นี่ขอยืมรถหน่อย ยืมรถหน่อย นี่บอกเลย โอ้โหรถอะไรวะเนี่ย คือแบบไม่มีรถอะนะแต่แบบ ผมว่าผมว่าเสียงรถมันดังขอรถแป๊บนึง โอเคน่าจะพอดีครับนะซึ่ง จุดล่าลงก็อยู่แถวแถวเมือง แอล เอส นะครับนะตรงนี้ตรงนี้ผมมาร์คไว้เนาะอยู่ใกล้ๆบ้าน ซี เจ เลย ไปเลยครับผม เฮ้ยค่าหัวตั้งห้าแสนต้องรีบแล้วแหละเดี๋ยวจะมีคนแย่งครับผม อืม โอ้โหรีบรีบเลยเรียบซิ่ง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  ลงแบบ hardcore ไปเลยครับผมรีบ ตุ้มโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหรถคนนี้ผมจะไม่ชอบผมขอเปลี่ยนรถแป๊บนึงนะครับนะแวะแวะเปลี่ยนรถปลา เอาไปโคลเวอร์ไปแทนคล็อกกันนี่รถโคลเวอร์นะนะ เปิดได้ปะวะ อ่า รถไปได้ล็อกนี้ก็ เสร็จโจเลยครับ แต่นี่ผมจะมาผมจะแบบว่า ลองเล่นแบบ real life นะผมจะไม่มีการเสกลงเสกรถนะผมนะ นี่จะได้เหมือนจริงบ้าง ก็อยู่ในเมืองเลยใช่ไหมแต่ผมขับรถเข้าขึ้นเมืองแล้วกัน ก็คือเป็นแบบเหมือนจริงเลยนะครับนะ จะไม่มีการเสกรถหรือว่า อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะผมคิดว่าผมจะเอา mod mod อวตารผมออกละจะได้แบบเหมือนจริงบ้าง เดี๋ยวผมนะเข้าเมืองไปกันเลย โอ้ยโอ้โหโอ้ยดีนะรถไม่พัง ไปครับผม อืม โอ้ นี่ใกล้ถึงแล้วผมนี่ห้าแสนดอลลาร์ครับผมอยู่อยู่อยู่ไม่ไกลอยู่ไกล อยู่ใกล้แค่เอื้อมเออ ไปกันเลยครับผม นี่ผมคิดว่าการแต่งตัวของผมมันแบบว่ามันดูซ้ำๆซากๆแต่ผมจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรใหม่ๆในเกม จี ที เอ แบบในในในตัวเกมผมแบบผมจะลองเปลี่ยนอะไรใหม่ๆดูบ้างนะผมเพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อนะคลิปหน้าก็หรือคลิปต่อไปก็รอดูการเปลี่ยนแปลงกันละกันนะครับนะว่าจะเป็นยังไงต่อไป แต่ตอนนี้กำลังขับรถอยู่อุ้ยชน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  โทษครับ อืม โอ เคไปต่อครับผม อืมโอ้ยดิบดิบดิบคันนี้คือแบบมันลื่นนะโคเวอร์เนี่ย ลื่นมาก โอเคครับผม โอ้ย โอ้ยขอโทษนะผม ขอโทษจริงๆอุ้ยดิฟดิฟไปดิดิฟดิ มาโอ้ยแก๊งวาโก้เรียบร้อยโดนเหยียบ ใกล้ถึงแล้วผม ห้าแสนดอลลาร์ อืม เออ โอ้ยดิฟดิฟมันดิฟได้ไขวะเนี่ยฝีมือการดิฟนี่คือแบบว่า ไม่มีใครทำได้นะแบบผมเนี่ย มองไปเลย โอเคผมมันก็ถึงแล้วนะเอ้ย ชิบหายละผมผมต้องขอปิดปิดนี่ก่อน เออในบอกเร็วไลท์อ่ะจบละ เสกไม่ได้ นั่นหรือเปล่าครับผม เฮ้ย หน้าคุ้นๆนะ นี่หรือเปล่าผมที่เขาเรียกว่า โอ้ยถือปืน เอ็ม โฟร์ ครับผม นี่เหมือนจะเป็นลุงที่แบบว่าที่เขาว่ากันว่าหรือเปล่าวะหรือมันต้องมาตรงนี้วะ แต่ผมจำได้ว่า เขาเขามันจะมีลุงแบบลุงลุงไงลุงหน้าตาแบบเนี่ยแบบเนี้ยนะผมนะ คือว่าเขาว่าเขาว่ากันว่าแบบว่าลุงคนนั้นแหละครับที่แบบ เป็นล่าค่าหัวนะอ่ะ ถ้าเกิดงั้นก็ก็ใช่ดิเอา จังหวะนี้ผมวิ่งเลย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  เอายังไงเอายังไงครับผม อย่างนี้ ค่าหัวหกห้าแสนเนี่ยก็เปิดเลยดิครับเปิดเลยเปิดไปเลยอ้าว อาจจะ อะไรอ่ะ อ๋อหรอก็นึกว่าจะโหด ที่ไหนได้ก็คือแบบ เป็นตะลุงไก่กานี่เองครับผมนะโอ้โหเดี๋ยวคานานะผมแบบ ทีเดียวไปเลยโอ้โหก็นึกว่าจะโหดเตรียมตัวมาซะพร้อม อ๋อหรอเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นสักขีพยานนะผมเผื่อว่า ยังไงอะเผื่อว่าเขาจะไม่เชื่อนะผมเอาศพหาย เวรกรรม ไม่เป็นไรครับผมนะ โอ้โหก็จะเป็นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะนะก็ขอโทษด้วยที่ลุงเขากากเกินไปนะซึ่งก็ไม่ไม่ได้นัดหมายเลยผมก็ไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าลุงเขาจะกากอะไรขนาดนี้นะครับนะก็นึกว่าจะแบบมาอึดๆถือปืนเทพๆมานี่ก็นึกว่าจะแบบจะมาแบบแนวโหดๆ อ้าวที่ไหนไหนกันล่ะ ชะไหนกันถึงเป็นเช่นนี้ ทีนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะผมนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe หรืออยากให้ผมมีคำแนะนำดีๆหรือว่าอยากให้ผมทำ mod อะไร ทำคลิปแนวไหนหรือจะเป็นยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับนะอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะนะก็ ขอตัวไปก่อนโอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผม